นโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย หลักการและเหตุผล เด็กปฐมวัยเป็นช่วงวัยที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับการเรียนรู้ และพัฒนาการการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ใกล้ชิด ครูปฐมวัยเป็นบุคคลหนึ่งที่ใกล้ชิดเด็ก ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่จะช่วยเหลือในการเสริมสร้างพัฒนาการในแต่ละด้านของเด็ก จึงควรให้การสนับสนุนและจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่นกับกิจกรรมประจำวันอย่างมีความสุข และมีความจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย การจัดประสบการณ์ การประเมินพัฒนาการ สาระการเรียนรู้ การจัดการศึกษากลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ได้รับการพัฒนาทุกด้านอย่างเต็มตามศักยภาพทุกคน สอง ครูปฐมวัยโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถนำหลักสูตรปฐมวัย สู่การปฏิบัติในชั้นเรียนได้ สาม ผู้บริหารโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง มีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตรปฐมวัย เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ สอง ครูผู้สอนระดับปฐมวัยโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง สามารถจัดประสบการณ์ให้กับเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับหลักสูตร ระดับการพัฒนา และความแตกต่างระหว่างบุคคล แนวทางการดำเนินงาน หนึ่ง กำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียน สอง จัดทำแผน โครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี สาม จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สี่ จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมตามหลักสูตร ห้า การพัฒนาสนามเด็กเล่นให้เพียงพอกับจำนวนเด็ก สะอาด ปลอดภัย หก มีห้องน้ำห้องส้วมที่เหมาะกับเด็ก เจ็ด นิเทศ กำกับติดตาม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แปด สรุปและรายงานผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นปีการศึกษา กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนของโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน และใช้ทฤษฎีการเสริมแรงตามเทคนิค ห้าใจ คือ ใส่ใจ ให้ใจ ร่วมใจ ให้กำลังใจ และดูแลหัวใจ ทำให้การดำเนินการบริหารจัดการศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย โดยสำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม จากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทำให้ทราบถึงจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรคของการพัฒนางานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นวางแผน หมายถึงการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และขั้นตอน วิธีการ ระยะเวลา การวิเคราะห์ และกำหนดกิจกรรมเพื่อการจัดการอบรม ขั้นที่สอง ขั้นปฏิบัติตามแผน หมายถึง เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำรูปแบบการบริหารจัดการไปใช้ดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพ ขั้นที่สาม ขั้นตรวจสอบ หมายถึง ติดตามความสำเร็จ ความก้าวหน้าของโครงการ ขั้นที่สี่ ขั้นปรับปรุงแก้ไข หมายถึง เป็นการสะท้อนการดำเนินงานตามสภาพจริง โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาการเรียนการสอนประถมวัย โดยให้มีความสำคัญทางการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพัฒนาการทางสมองของเด็กปฐมวัย เพื่อให้เด็กปฐมวัย ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ